เรื่องของทางภาคใต้เนี่ยเป็นเรื่องที่อยู่ระหว่างที่จะแก้ไขปัญหาต่อเนื่องกันมาหลายปีแล้วนะครับ แต่ว่าในเบื้องต้นนี่ก็ คนก็คงจะตกใจกันบ้างนะฮะแต่ว่าคิดว่าเรื่องนี้ก็คงเข้าใจเพราะว่า ในแง่ของทางภาคธุรกิจอุตสาหกรรมเนี่ยก็ไม่ได้ถึงกับว่า กลัวนะฮะหรือวิตกเรื่องนี้นะครับงั้นก็เห็นใจคนในท้องถิ่นเท่านั้นนะครับที่ได้รับความเสียหาย แล้วก็อาจจะกระทบต่อ บริเวณ ในพื้นที่จำกัดนะฮะนะครับที่เป็นปัญหาอยู่นะครับ ก็คิดว่าเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นความร่วมมือที่ต้องทำร่วมกันนะฮะประชาชนคงต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาด้วย
คิดว่าอาจจะมีผลกระทบ ค่อนข้างแรงนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยว เพราะโดยเฉพาะหาดใหญ่เนี่ยซึ่งทางจะมีนักท่องเที่ยวจากมาเลมาเยอะ และยิ่งพอดีช่วงนี้กำลังจะใกล้สงกรานต์ด้วย ปกติก็จะมีนักท่องเที่ยวมาฉลองนะครับ คิดว่าจะได้รับผลกระทบพอสมควร นี้ประเด็นก็คงมีอยู่ว่าจะมีรายการซ้ำเติมเกิดขึ้นหรือไม่ ผมก็หวังว่าไม่นะครับ ในเรื่องของเพราะฉะนั้นที่จะได้รับผลกระทบก็น่าจะเป็นในส่วนของการท่องเที่ยว แล้วก็ธุรกิจค้าปลีกธุรกิจโรงแรมเป็นต้นครับ